วันนี้เรามาผสมปุ๋ยนะครับสำหรับปลูกต้นไม้ได้ทุกชนิดนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบที่เราใช้จะเป็นธรรมชาติล้วนๆนะ ถ้าเราหมักทิ้งเอาไว้สัก1 เดือนเราสามารถนำไปปลูกกับต้นไม้ทุกชนิดเลยนะครับ ในส่วนผสมของมันก็มีนะครับ ดิน ครับดินที่เราซื้อจากท้องตลาดนะครับ ซึ่งเขาผสมมาผสมอะไรมาเราก็ไม่รู้นะครับจะมีประโยชน์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เราก็เลยจะเสริม สารอาหารที่มันเหมาะสำหรับพืชนะครับ ในวัย เจริญเติบโตนะครับ ก็คือนี่ นะครับใบก้ามปูนะครับที่หมักจนเปื่อยยุ่ยนะครับ มีทั้ง ยุ่ยบ้างไม่ยุ่ยบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้หมักมาหลายเดือนนะครับ อย่างประมาณครึ่งปีนะครับ แล้วก็แกบ อย่าลืมไปอันนี้ก่อน ใบก้ามปูนี่จะให้ไนโตรเจนนะครับสำหรับพืชผักที่ว่าต้องการใบนะครับ อย่างเช่น ต้นไม้อ่อนที่กำลังพึ่งงอกนะครับ แล้วก็ไม้ใบที่ใช้กินใบนะครับโหระพา ใบกะเพรา หรือจะเป็นพวกผักสลัดพวกอะไรนี้นะครับ ใช้ตัวนี้นะเป็นผักพืชตระกูลเป็นเมล็ดเหมือนถั่ว จะมีไนโตรเจนสูงนะครับ อันนี้เป็น แกบดิบนะครับ มีหน้าที่ในการทำให้ดินร่วนซุยนะครับ มีโพรงอากาศในดินเยอะ ทำให้พืชเจริญเติบโตนะครับ รากสามารถที่จะชอนชัยไปได้ทั่วทำให้ เจริญเติบโตได้รวดเร็วนะครับ อันนี้จุดสำคัญของเราเลยนะครับ อันนี้คือมูลไส้เดือนนะครับ อันนี้เราทำเองนะครับ มูลไส้เดือนนะครับ มี แร่ธาตุครบนะครับ แร่ธาตุหลัก NPK ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แล้วก็ ธาตุรองนะครับ ธาตุเสริมมีครบเลยนะครับ ในปุ๋ยในมูลไส้เดือนเนี่ย เพราะมูลไส้เดือนเป็นตัวผลิตสารอาหารที่ดีที่สุดในธรรมชาติ ที่ดินที่ไหนมีไส้เดือนที่นั่นก็จะมี สารอาหารแล้วก็พืชต้นไม้จะสามารถเจริญเติบโตได้ทุกที่ที่มีไส้เดือนนะครับ ถ้าที่ไหนไม่มีไส้เดือนแสดงว่า มีธาตุอาหารที่เป็นพิษนะครับ มีสารที่เป็นพิษทำให้สัตว์สิ่งมีชีวิตตาย ต้นไม้เราก็ไม่ควรจะ อยู่รอดได้นะครับ ถ้าตามหลักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผสมกันนะครับ เดี๋ยว ดูเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนผสมทั้งหมด